พี่น้องจ๋า เนี่ย วันนี้ลูกไม่อยู่จ้า ป้าต้อง เรียนที สามนาทีกว่า ล้างชามนะคะ พี่น้องจ๋า เรียนที สามนาทีกว่า เรียนที สามนาทีกว่า เรียกล้างชามก่อนค่ะล้างชามเอง ล้างชามเอง ก็แฟบหมดแล้วนะคะเนี่ย ล้างเองช่วย สามนาทีแล้วค่ะ ล้างชามเลยค่ะ ทำเองทำเองทุกอย่างค่ะ ตามความบารมี เด็ก ทั้งเกือบ ล้างชามก่อนค่ะ ทำเองทำเองทุกอย่างค่ะ ตามความบารมี เด็ก ทั้งเกือบ ล้างชามนะคะ พี่น้องจ๋า แม่ไป ผู้ช่วยแม่ไป อะไรนะ ไปดู วันนี้เด็กมาเยอะค่ะ เลยล้างเอง นี่ฟองแฟบหมดแล้วนะลูกเนี่ย ฟองแฟบหมดแล้วค่ะล้างล้างชาม สามนาทีแล้ว ล้างชามก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าช่วยป้าล้างชามค่ะแค่นี้กันนะคะ เราต้องล้างชามกันนะคะ ไม่มีผู้ช่วยเลย ผู้ช่วยเคยลงล้างชามเองจ้ะ ผู้ช่วยมาอยู่หมดก็ฟ้าทำนะคะคุณน้องจ๋า ก็ป้าล้างชามไหน ล้างชามนะคะ พี่น้องจ๋า นาที สามนาทีกว่าล้างชามเอง ล้างชามเอง ก็แคบหมดแล้วนะคะเนี่ย มีช่วย นาที สามนาทีกว่า ล้างชามเองจ้ะ ผู้ช่วยมาอยู่หมดก็ฟ้าทำนะคะคุณน้องจ๋า ก็ป้าล้างชามไหนช่วยกันล้างชามเลยค่ะ ล้างชามเอง อืม ทำเองทำเองทุกอย่างค่ะ ตามความบารมี เด็ก ทั้งเกือบ อ๋อ บ้านต้องล้างชามเลยค่ะ ล้างแป๊บหมดแล้ว แม่ไป ผู้ช่วยแม่ไป อะไรนะ ไปดู ก็แฟบแล้ว ค่ะ วันนี้เด็กมาเยอะค่ะ เลยล้างเอง นี่ฟองแฟบหมดแล้วนะลูกเนี่ย ฟองแฟบหมดแล้วค่ะล้างล้างชามล้างชามเอง ล้างชามเอง ฟองแฟบหมดแล้วนะคะเนี่ย ช่วยกันล้างชามเลยค่ะ ล้างชามเอง อืม ล้างชามนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่มีผู้ช่วยเลย ผู้ช่วยเคยลง ล้างชาม ล้างชามเอง ล้างชามเอง ก็แพ็คหมดแล้วนะคะเนี่ย ล้างชามเอง ล้างชามเอง ก็แพ็คหมดแล้วนะคะเนี่ย ช่วยทุกคนนะจ๊ะ รวมทั้งครูด้วยอะไรด้วย ครูก็สิบคน ป้า สามนาทีแล้ว ช่วยป้าล้างชามหน่อยค่ะ ล้างชามเองนะจ๊ะ มีลูกยังมาอยู่มาช่วยป้าล้างชามหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า ช่วยป้าล้างชามหน่อย ล้างชาม ดูละคร อืม มีนักเรียนมาเชื่อกันไหม ไม่มีผู้ช่วยเลย ผู้ช่วยเคยลง สามนาทีแล้วกันล้างชามเลยนะคะ ล้างชามเอง พี่น้องจ๋า เนี่ย วันนี้ลูกไม่อยู่จ้า ป้าต้อง ช่วยกันล้างชามเลยนะคะ ชามเอง นาที สามนาทีกว่า ดูละคร อืม มีนักเรียนมาเชื่อกันไหม ค่ะ ล้างชามเลยค่ะ สามนาทีแล้ว ล้างชามก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าช่วยป้าล้างชามค่ะแค่นี้กันนะคะ ไม่มีผู้ช่วยเลย ผู้ช่วยเคยลงดูละคร อืม มีนักเรียนมาเชื่อกันไหม ล้างชามนะคะ พี่น้องจ๋า ช่วยกันล้างชามเลยนะคะ ชามนี้ ดูละคร พี่น้องมีคนเสื้อกันหนาวไง ช่วยกันล้างชามเลยนะคะ ชามนี้ เลย วันนี้ผู้ผู้ช่วยไม่อยู่เลย อ๋อ บ้านต้องล้างชามเลยค่ะ ล้างแค่หมดแล้ว พี่น้องจ๋า เนี่ย วันนี้ลูกไม่อยู่จ้า ป้าต้อง ดูละคร